ความคืบหน้าล่าสุด รองโฆษกตำรวจแจ้งแล้ว รองโฆษกตำรวจออกมาเคลื่อนไหวแล้ว แจ้ง3กรณีเหตุหมอปลาถูกฟ้อง จากกรณีที่หมอปลามือปราบสัมภเวสีและทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ หลังจากที่ทั้งสองได้บุกเข้าไปช่วยเหลือผู้บำบัด ที่วัดท่าพุราชบำรุง จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมกับเปิดโปงขบวนการหากินกับผู้บำบัด โยงพาดพิงไปยังตำรวจสภ.สุวรรณภูมิ ว่ามีส่วนได้ส่วนเสียกับศูนย์บำบัดวัดท่าพุ จึงเป็นเหตุให้ตำรวจสภ.สุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด จ่อแจ้งความดำเนินคดีฟ้องหมิ่นประมาทกับทั้งคู่ ต่อมาหมอปลาและทนายไพศาลได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแส เมื่อ 24 กันยายน 64 ว่าถึงกับท้อทำดีแต่กลับโดนแบบนี้ พร้อมบอกว่าถึงขั้นอาจจะเลิกช่วยเหลือคนไปเลย ซึ่งล่าสุดนะครับพันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมอธิบายถึง3กรณีในเรื่องนี้ ระบุว่าขอเรียนว่าในเรื่องนี้ต้องแยกเป็น3กรณีคือกรณีแรก เป็นกรณีที่หมอปลาแจ้งข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องอาจได้รับผลประโยชน์จากการส่งผู้ติดยาเสพติดไปเข้ารับการบำบัดที่ศูนย์สงเคราะห์บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดวัดท่าพุราชบำรุงจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งในเรื่องนี้ ทั้งพวจ.101และพวจ.กาฬสินธุ์มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว หากพบว่า มีข้าราชการ ตำรวจหรือบุคคลใดกระทำความผิดจะมีการดำเนินการทั้งทางคดีอาญาและทางวินัยอย่างเด็ดขาดต่อไป กรณีที่2เป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครของสภ.สุวรรณภูมิเข้าแจ้งความหมอปลาในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนื่องจากมีการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์เป็นเหตุให้ตำรวจและอาสาสมัครดังกล่าวได้รับความเสียหาย ถูกดูหมิ่นเกลียดชังซึ่งเป็นความผิดต่อส่วนตัวไม่ใช่ ที่หน่วยงานแจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใด โดยคดีอยู่ระหว่างการสอบสวนกรณีที่ 3 เป็นกรณีที่หมอปลาพร้อมกับทนายความและผู้เข้ารับการบำบัดที่ศูนย์สงเคราะห์บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดวัดท่าพุราชบำรุงจังหวัดกาญจนบุรี จำนวนหนึ่งเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับทางพนักงานสอบสวน กองบังคับการปราบปราม ให้ดำเนินคดีกับศูนย์ดังกล่าว ในความผิดฐานค้ามนุษย์และความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามมีการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อแสวงหาพยานหลักฐาน เพื่อส่งให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ความคืบหน้าล่าสุดไม่มีใครใหญ่กว่าโลงหมอปลาน้ำฟ้าเคลื่อนไหวแล้ว หลังตำรวจแจ้งจับ หมอปลาและคุณน้ำฟ้าเคลื่อนไหวถูกตำรวจแจ้งจับข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาปมวัดท่าพุราชบำรุงอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี จากกรณีที่พันตำรวจโทจันทีคำวิสัยสว.สอบสวน ได้รับมอบหมายจาก พันตำรวจเอกณภัทรพงศ์สมใจผกก.สภ.สุวรรณภูมิให้ร้องทุกข์กล่าวโทษแจ้งข้อหากับนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลามือปราบสัมภเวสีในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา กล่าวหาว่าตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องนำผู้ติดยาไปส่งศูนย์ บำบัดวัดท่าพุจังหวัดกาญจนบุรี มีนายจิตติเศรษฐวงศ์อาสาตำรวจสภ.สุวรรณภูมิ ร่วมเป็นเจ้าทุกข์แจ้งความดำเนินคดีหมอปลาด้วย นายจิตติกล่าวว่าหมอปลาให้ข้อมูลนั้นเป็นเท็จที่กล่าวหาว่ามีการแอบแฝงเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ที่เดินทางไปบำบัดที่จังหวัดกาญจนบุรีและให้ข่าวในลักษณะว่าตำรวจสมรู้ร่วมคิดกับตำรวจอาสา มาแสวงหาผลประโยชน์ซึ่งไม่เป็นความจริง ส่วนทางนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลากล่าวถึงกรณีถูกตำรวจสภ.สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดแจ้งความดำเนินคดีหมิ่นประมาทว่าเป็นการกินปูนร้อนท้องหรือเปล่า ทั้งหมดเกิดจากผู้เสียหาย ร้องเรียนมาที่ตน ดังปรากฏหลักฐานตามที่สื่อนำเสนอ และยังมีหลักฐานอีกจำนวนมากที่ผู้เสียหายมอบไว้ให้ ที่สำคัญเป็นการกระทำด้วยความสุจริตเพื่อช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ที่ถูกกระทำทั้งสิ้น ไม่ได้ไปโจมตีใส่ร้าย ใครหากมีหมายเรียกมาก็พร้อมที่จะสู้คดีไม่หนักใจอะไร ก็ดีเหมือนกันจะได้นำความจริงเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและล่าสุดทางเพจหมอปลาช่วยด้วยได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความเคลื่อนไหวดังนี้ครับ ผลประโยชน์ลงตัวถึงชั่วก็ว่าดีผลประโยชน์เข้าตัวทำชั่วได้ทันทีเฮ้อไม่มีใครใหญ่กว่าโลงจำไว้ ผลประโยชน์ไม่มี ถึงดีก็ว่าชั่วว่ามะ อะไรก็ไม่แน่ชัด สักอย่าง อย่ามั่นให้มากวงเล็บ ประเทศกูมี โคตรอยู่ยาก ชนต่อ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายไพศาล ครอบครัวอดีตผู้บำบัด ออกโรงปกป้องหมอปลา พร้อม เผยหลักฐาน โอนให้ตำรวจ ทนายไพศาลพร้อมกับครอบครัวผู้บำบัด วัดท่าพุ ออกโรงปกป้องหมอปลา ให้ปากคำนำหลักฐานมากองปราบเพิ่ม ยันชัด โอนให้ตำรวจจริง จากกรณีที่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยทนายไพศาล เรืองฤทธิ์ ทนายความพร้อมด้วยนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา ได้พาผู้เสียหายซึ่งเป็นอดีตผู้บำบัดจากวัดท่าพุราชบำรุง ตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพื่อเอาผิดเจ้าหน้าที่และบุคคลที่เกี่ยวข้องกับศูนย์ดังกล่าว หลังพบว่าศูนย์บำบัด แห่งนี้ไม่เป็นไปตามมาตรฐานทางสาธารณสุข รวมถึงยังมีพฤติกรรมเข้าข่าย การผิดค้ามนุษย์ เนื่องจากมีการทำเป็นขบวนการตั้งแต่จัดหาผู้บำบัด การเรียกรับเงินผลประโยชน์ กักขัง ทรมาน ทำร้ายทุบตี จนทำให้ผู้บำบัดบางรายถึงขั้นเสียสติ ล่าสุด 24 กันยายนเมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่กองบังคับการปราบปราม ถนนพหลโยธิน ทนายไพศาล เรืองฤทธิ์ ทนายความ พร้อมด้วยครอบครัวผู้เสียหายจำนวนหนึ่ง เดินทางเข้าพบกับร้อยตำรวจเอก จักรพัฒน์ กลิ่นอ่อน รองสว.สอบสวน กก.5 บกป.เพื่อนำเอกสารหลักฐานเป็นสลิปการโอนเงิน ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับศูนย์ สงเคราะห์บำบัด ฟื้นฟู สมรรถภาพ ผู้ติดยาเสพติด วัดท่าพุ ราชบำรุง มามอบให้ประกอบการพิจารณาเพิ่มเติม ทนายไพศาลกล่าวว่าวันนี้ ได้พาพยานบุคคล ซึ่งเป็นแม่ของผู้ที่เคยเข้ารับการบำบัดในศูนย์ดังกล่าวมาให้ปากคำ พร้อมกับนำเอกสารสลิปการโอนเงินของครอบครัวผู้เสียหายที่โอนให้กับทางศูนย์ดังกล่าวและเจ้าหน้าที่ตำรวจบางราย มามอบให้กับทางพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม เพื่อเป็นการยืนยันว่ามีการโอนเงินให้กับบุคคลเหล่านี้จริง ไม่ได้เป็นการกล่าวหาหรือกลั่นแกล้งตามที่เข้าใจ ซึ่ง จากคำบอกเล่าของพยานเหล่านี้ ก็สอดคล้องกับเอกสารหลักฐานต่างๆที่นำมามอบให้ โดยในเอกสารสลิปการโอนเงิน มีการระบุชื่อบัญชีปลายทางชัดเจน และบุคคลดังกล่าว จากการตรวจสอบก็พบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริง ส่วนจะทำเป็นกระบวนการหรือไม่นั้น คงต้องปล่อยให้ทางกองปราบปราม พิจารณาข้อเท็จจริงที่ผ่านมาให้เกียรติเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเอ็ดทุกคน ถ้าเราคิดจะทำลายภาพลักษณ์จะมาร้องทุกข์ผ่านทางตำรวจกองปราบปรามให้ช่วยตรวจสอบทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจคนไหนทำผิดทำไม่ดีต้องขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไป ซึ่งการที่พยานบุคคลที่เป็นคนครอบครัวของผู้เสียหายยอมออกมาในวันนี้ก็เพื่อต้องการปกป้องนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาที่ถูกเจ้าหน้าที่ตั้งข้อกล่าวหาทั้งที่พวกเราทำเพื่อพี่น้องประชาชนช่วยเหลือสังคม ทนายไพศาลกล่าว ด้านนางเอนามสมมุติหนึ่งในพยานบุคคลเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้บุตรชายของตนเคยเข้ารับการบำบัดที่ศูนย์ดังกล่าวยืนยันว่ามีการโอนเงินให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเอ็ดบางนายจริงยศดาบตำรวจโดยอ้างว่าเป็นเงินค่าแรกเข้าและค่าดำเนินการต่างๆโอนเงินไปจำนวน2ครั้ง ครั้งแรก 30,000 บาท ครั้งที่2 35,000 บาท รวม 65,000 บาท ซึ่งการออกมาในวันนี้เพื่อเป็นการปกป้องนายจิรพันธ์หรือหมอปลาที่ถูกเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหา